ทีนี้เวลาเดินจงกรมก็ให้มีสติ กำกับกับคำบริกรรมเช่นเรากำหนดพุทโธ หรือธัมโมหรือสังโฆ หรืออานาปานสติ บทใดก็ตาม ให้มีสติกำกับอยู่กับบทธรรมที่นำมาบริกรรมภาวนานั้นตลอดไป อย่าให้สติเผลอไปไหน ให้กำกับงานคือคำภาวนาของตนอยู่โดยสม่ำเสมอ จิตเมื่อได้รับการอารักขาด้วยสติ ควบคุม พิจารณาด้วยปัญญาแล้ว ย่อมจะปราศจากภัยทั้งหลาย ซึ่งเคยก่อกวนมาแต่ก่อนเช่นคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้ เรื่องหญิงเรื่องชายเรื่องได้เรื่องเสีย เรื่องร่ำเรื่องรวยเรื่องล่มเรื่องจมมันหนักมากวนใจนั่นแหละไม่กวนที่ไหน เมื่อมีสติระมัดระวังอยู่อารมณ์เหล่านี้ก็เกิดขึ้นไม่ได้ เมื่อเกิดขึ้นไม่ได้ย่อมไม่กวนจิตใจ จิตใจมีหน้าที่ทำภาวนาด้วยความมีสติแล้วค่อยสงบตัวลงไป สงบตัวลงไป ทำอยู่ทุกวี่ทุกวัน ทุกเวลาเว้นแต่หลับเท่านั้น จิตใจจะได้รับความสงบร่มเย็นขึ้นมา เราจะได้เห็นความสงบที่ใจของเรานั่นแหละ เพราะอำนาจแห่งการภาวนาซึ่งเป็นน้ำดับไฟ ไฟคือความคิดความปรุงกิเลสตัณหาประเภทต่างๆมันก่อควรให้เดือดร้อนวุ่นวายอยู่ตลอดเวลา เมื่อเรานำคำบริกรรมเข้าใจมีความสงบร่มเย็น เมื่อสงบร่มเย็นเราจะเริ่มรู้ความแปลกประหลาด ความอัศจรรย์ขึ้นที่ใจของเราดวงที่เราระมัดระวังรักษาอยู่ด้วยบทธรรมภาวนานั่นแหละ สืบเนื่องต่อไปเรื่อยๆการภาวนาของเรา อย่าไปหาเวลา เช้าสายบ่ายเย็นให้เอาอยู่กับ ภาวนาอย่างเดียว ยืนเดินนั่งนอนระลึกภาวนาได้เท่าไหร่ยิ่งระลึกอยู่ตลอด นี่หมายถึงพระ ฆราวาสทำแบบนี้ก็ยิ่งดีนะ ดีไม่ดีอาจดีกว่าพระบางองค์ที่ขี้เกียจที่คร้านภาวนาเสียอีก ให้เรานำไปปฏิบัติธรรมเหล่านี้เป็นธรรมที่เลิศเลอมาตั้งแต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา พระองค์ตรัสรู้ขึ้นมาด้วยการภาวนา พระสงฆ์สาวกตรัสรู้ธรรมขึ้นมาจนมาเป็นสรณะของพวกเราว่า สังฆังสรณังคัจฉามินี่ ตรัสรู้ขึ้นมาด้วยการภาวนา ไม่ใช่ด้วยการอยู่เฉยๆปล่อยเนื้อปล่อยตัว พระเรายิ่งสำคัญมากอย่าปล่อยเนื้อปล่อยตัวอย่าเพลิดอย่าเพลิน ถ้ามันจะเพลิดเพลินไปที่ไหน ให้เอามือคลำดูหัวโล้นตัวเองและคลำดูผ้าเหลืองนี่คือเพศของพระ เป็นเพศที่สังรวมระวังไม่ใช่เพศที่เตลิดเปิดเปิง จิตก็จะมีความรู้สึกตัวแล้วสังรวมระวังใจต่อไป แล้วภาวนาต่อไป เมื่อภาวนาอยู่อย่างนั้นเสมอจิตใจย่อมไม่สายแสหาพิษหาภัย มีแต่สั่งสมคุณงามความดีขึ้นสู่ใจด้วยธรรม แล้วใจจะสงบเย็นเย็นขึ้นเป็นลำดับ เมื่อใจสงบเย็นมากน้อยอย่างไรเราจะเห็นความแปลกประหลาด เกิดขึ้นภายในจิตใจของเรา แล้วแผ่กระจายออกกว้างขวางออกไปเรื่อยๆแล้วยิ่งเห็นความสุขความ สงบเย็นใจมากเท่าไหร่ก็ยิ่งจะเริ่มเห็นฟืนเห็นไฟที่มันกำลังเผาโลกตลอดมาตั้งกับตั้งกัน ในหัวใจของเรานี่แหละเป็นลำดับไป เพราะไฟอันนี้เกิดขึ้นจากกิเลส ความโลภได้ไม่ พออยู่พอกินพอใช้พอสอยได้มากเท่าไหร่ก็ไม่พอ กวนหัวใจสัตว์ให้สัตว์ดีดดิ้นตลอดเวลาไม่ว่าคนทุกข์คนมีคนจน ความได้ไม่พอนี้มีอยู่กับหัวใจภาวนาอยู่เรื่อยๆความทะเยอทะยานเหล่านี้ซึ่งเป็นฟืนไฟเผาจิตใจก็จะค่อยสงบตัวลง สงบตัวลง ผลแห่งธรรมจะ สูงขึ้นเป็นลำดับลบล้างความทุกข์กิเลสตัณหาทั้งหลายเราได้ เช่นเดียวกันเป็นลำดับลำดาไปนี่ท่านจึงสอนให้ภาวนา เมื่อภาวนาไปอยู่เรื่อยๆจิตใจของเราจะเชื่องต่อการสังรวมระวังจิตจะคิดไปนอกลู่นอกทางรู้สึกตัวทันทีตีกลับเข้ามาสู่สติปัญญา รักษาไว้ตามเดิม นี่คือพระ ผู้ตั้งใจปฏิบัติ เพื่อมรรคผลนิพพานตามเยี่ยงอย่างหรือทางเดินของศาสดาที่ทรงบำเพ็ญมาและได้ผล เป็นที่พอพระทัยมาแล้วมาสั่งสอนสัตว์โลกท่านดำเนินอย่างนี้ ให้เรายึดไว้เป็นคติตัวอย่างอันดีแล้วให้เริ่มภาวนา อย่าปล่อยอย่าวางเราไม่ต้องหาการหาสถานที่เวลาเพราะกิเลสมันเกิดขึ้นที่ใจมันไม่หาเวลานาทีอะไรแหละ มันเกิดที่ใจฟุ้งเฟ้อเหิมไปจากใจ สติปัญญาซึ่งเป็นเรื่องของธรรมกำจัดสิ่งเหล่านี้ก็เกิดขึ้นที่ใจ เราจึงทำได้แก้กิเลสได้ภาวนาเพื่อความสำรวมระวังรักษาตนได้ตลอดทุกอิริยาบถ ไม่มีว่าเช้าว่าสายบ่ายเย็นอันนั้นมันมีเพียงมืดกับแจ้งเท่านั้น ไม่ใช่เป็นของจำเป็นและไม่ได้มาให้ความสุขความทุกข์ให้บาปให้บุญให้สวรรค์นิพพานแก่ผู้ใด มันเป็นเพียงมืดกับแจ้งเท่านั้นผู้ที่จะสร้างบาปสร้างกรรม คือเรา สร้างบาปก็สร้างในตัวของเราสร้างบุญกุศลก็สร้างในตัวของเราเพียงขอให้พากันระมัดระวังจิตใจของเราให้ดี ถ้าท่านทั้งหลายอยากเห็นความเลิศเลอแห่งธรรม ที่พระพุทธเจ้าประกาศสอนมาเป็นเวลา 2,500 ปี ว่ามาเด่นอยู่ที่ไหน มาเด่นอยู่ที่ดวงใจของเราซึ่งเป็นนักภาวนาสำรวมระวังใจด้วยดี นี่ละธรรมจะเกิดขึ้นที่นี่ ความสุขความสบายความเลิศความเลอจะเริ่มปรากฏขึ้นจากการภาวนา ด้วยความระมัดระวังอยู่โดยสม่ำเสมอ นี่แหละจะเกิดขึ้นที่นี่เรื่องความทุกข์ความทรมานทั้งหลายที่กิเลสมันพาดีดพาดิ้นจะค่อยจางลงไปจางลงไป ความทุกข์จะค่อยน้อยลงน้อยลงในหัวใจแต่ละคน ใครบำเพ็ญเพียรรักษาภาวนานี้ไม่ว่าฆราวาสไม่ว่าพระ ผลจะพึงเป็นที่พอใจเป็นลำดับเช่นเดียวกันเพราะกิเลสไม่นิยมเพศ ธรรมก็ไม่นิยมเพศว่าเป็นหญิงเป็นชาย ทำให้เกิดกิเลสเกิดได้เช่นเดียวกัน บำเพ็ญให้เกิดธรรมก็เกิดได้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายที่ฟังเทศนี้ ขอให้ฟังเป็นกลางๆน้อมเข้าไปปฏิบัติเพื่อเป็นผลประโยชน์แก่เราผู้ฟังด้วยกัน จะไม่เสียเวลาที่มาพบ มาเห็นครูบาอาจารย์มาได้ยินเสียงอรรถเสียงธรรม